ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับมาอยู่กับช่องรายการบองจิ๊คนสุรินทร์ครับผม วันนี้มี เขาเรียกว่านะ สินค้าตัวใหม่มาแนะนำครับ เป็นสินค้าที่ผลิตเองสดๆเลยครับผมสไตล์บ้านๆเลยสูตรของบองจิ๊เลยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวติดตามรับชมดูว่าเป็นมีสินค้าอะไรบ้าง สินค้าตัวแรกเลยจะเป็นส้มต่อนนะครับส้มต่อนก็จะมีส้ม ซี่โครงหมู แล้วก็อันที่สองคือ ส้มอะไรนะ ส้มคอหมูย่าง
อะไรนะคะ
อันที่สองคือส้มคอหมูย่าง ส้มซี่โครงหมูเนี่ยผสม บางตอนบางชิ้นก็มี กระดูกอ่อนผสมไปด้วยครับบางตอนก็เป็นซี่โครงผสมไปเนาะผสมผสานกันไปแล้วก็ ส้มคอหมูย่าง
ค่ะ
ส้มคอหมูย่างนี้ถือว่าอร่อยนะครับเอาไปย่างก็ได้หรือเอาไปทอดก็ได้ครับแต่อย่าไปทอดเยอะนานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหดเยอะแต่อร่อยแน่นอนครับกรุบๆกรอบๆครับผม จะขายแพ็คละ100 บาทครับ100 บาทถ้วนเนาะแต่ปริมาณเท่าไหร่ได้ยังไงก็จะให้คุ้มค่ากับลูกค้าแล้วก็จะให้ฝั่งเรามีกำไรนิดๆหน่อยๆด้วยเนาะก็แบ่งปันกันไปครับ
หมูเราล้างเรียบร้อยป๊าพาไปดูหมู
เดี๋ยว หมูนี้เรารับมาในราคาที่สูงพอสมควรครับเพราะว่าเรารับจากเขียงเนื้อที่ เรียกว่าหมูสด
ค่าตอนเช้า
เราใช้ว่าหมูสดเพราะถ้าไปรับจากพวกแมคโครโลตัสหรืออะไรที่มันขายส่งอ่ะ หมูมันจะฟิตมามันจะไม่สดครับผมก็เลยนี้รับจากสดๆเลยเดี๋ยวพาไปชมเนื้อหมู
สั่งมาบ่ขาย
นี่หมูนะครับ
สั่งมา
สั่งมาเมื่อเช้า
เขาฆ่าตอนตี 5
ตี 4ตี 5นี่คือเขาตี 2ตี 3เขาฆ่าหมูเนาะแล้วก็มาส่งตอนเช้าประมาณ6 โมงเช้าบางตอนก็มีนี่นะครับบางตอนก็มี กระดูกอ่อนผสมไปด้วยครับผมเนาะ ส่วนนี้เดี๋ยวจะไปทำหมูแดดเดียวนะครับหมูแดดเดียวเดี๋ยวทำเองเนาะ ตัดหนึ่งแดดครับผมแล้วก็แพ็คส่งให้กับพี่ๆน้องครับอันนี้ก็แพ็คละ100ครับเดี๋ยว ปริมาณเท่าไหร่ยังไงค่อยว่ากันเนาะครับผม ตอนนี้ก็แช่ข้าวเหนียวไว้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนการปรุงเดี๋ยวค่อยไปติดตามแล้วรอดูเนาะครับผมเทียมที่ตำเรียบร้อยเนาะจะ นี่ครับกระเทียมที่ตำเรียบร้อยจะพยายามไม่ปั่นนะครับทุกอย่างจะไม่ปั่นเพราะว่าถ้าปั่นแล้วรสชาติจะเพี้ยนจะเปลี่ยนนะครับตามนี้แหละครับเวลาไป ปรุงประกอบอาหารเนาะมันจะได้หอมแซ่บครับสูตรนี้ก็สูตรของบองจิ๊เลยเนาะแล้วก็ ผู้ใหญ่แนะนำมาเยอะหลายอย่างครับเคยทำกินนะครับผม เห็นว่าอร่อยดีก็เลยมาทำเองดีกว่าแล้วรสชาติมันจะได้มาตรฐานครับครับผมอันนี้เนาะ ตอนนี้ก็มีเกลือผงหมักเนาะพวกเกลือพวก เรียกว่าอะไรอ่ะเบกกิ้งโซดาครับผม ผสมผสานแล้วนะอันนี้เกลือปริมาณเราตวงเรียบร้อยนะครับจะได้ มาตรฐานของสินค้านะ ครับซี่โครงหมูครับนี้5 กิโลครับ5 กิโลก่อนนะทำ5 กิโล สนใจสั่งเข้ามาได้เลยครับทำเสร็จแล้วก็แพ็คส่งเลย เดี๋ยวสนใจ ขั้นตอนการทำนะครับข้าวเหนียวครับผม ข้าวเหนียวจะใส่ <laughs> มันจะเปรี้ยวเยอะหน่อยใช่ไหม เป็นตัวที่ทำปฏิกิริยาครับใส่พอดีพอดีครับผมประมาณนี้ สัก2 มือจับ นี่ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นเกลือนะคะ
ก็มีส่วนผสม พวกเกลือพวกเบกกิ้งโซดา น้ำหนักอะไรเราตวงเรียบร้อยแล้วเนาะจะได้เป็นความมาตรฐาน
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวจี้ขออนุญาตเอากระเทียมก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง
ส่วนขั้นตอนนี้ก็เหลือกระเทียมนะครับ กระเทียมน่าจะใส่ให้เยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่ายิ่งเยอะยิ่งอร่อยครับกระเทียมเดี๋ยวทอดแล้วมันจะหอมกลุ่นครับผม ประมาณนี้
นวดให้เข้ากันค่ะ
เดี๋ยวเราแช่ทิ้งไว้สักแป๊บนึงนะให้น้ำออกนิดๆเนาะ
กะละมังนี่ใบใหม่เลยนะคะไม่ใช่กะละมังล้างจานนะคะกะละมังที่ไปซื้อมาใหม่เลย
โอ้จะที่ไหนก็ <laughs> การใส่กระมังกันหมดแล้วครับจะเป็นกระมังสแตนเลสหรือเป็นกระมังพลาสติก เนาะ นี่ครับหน้าตา นี่สีสันก็จะเป็นแหนมแล้วนะครับทีนี้ แต่ความเปรี้ยวนี้ก็จะประมาณ
ขยำไปเรื่อยๆค่ะ
สัก2 วัน 2 ถึง 3 วันนะพอดีเลย นี่ครับประมาณนี้
เดี๋ยวเติมข้าวนิดนึง มันดู
นวดไปเรื่อยครับนวดให้มันเข้า
นวดจนให้มันเข้ากันจนมันรู้สึกแข็งอะค่ะ
ไม่ใช่แข็งครับแล้วมันเหนียว ให้เป็นเหนียวเป็นก้อนนะครับ ถามว่าทำง่ายไหมที่จริงทำง่ายนะครับแต่ถามว่าฝีมือแต่ละคนหรือน้ำหนักมือแต่ละคนนะไม่เท่ากันแล้วก็การนวดกันอะไรต่างๆเนาะความละเอียดในการประกอบ การทำ ลองชิมดูนะครับ บางคนก็อาจจะทานอร่อยบางคนอาจจะทานว่าพอใช้ได้เงี้ยแล้วแต่ความชอบบางคนชอบ รสชาติเหมือนกันแต่ที่แน่ๆคือทานได้ผมเคยชิมแล้วครับ อร่อยก็เลยว่าให้จี้มาทางนี้ดีกว่าน่าจะ work กว่าเพราะว่าเราทำเองเรารู้ปริมาณแล้วก็กะพวกเครื่องปรุงได้เนาะ ยาวเลย ใครสนใจเป็นตัวแทน <laughs> ตัวแทนเดี๋ยวส่งขายส่งให้ครับในราคาส่งเนาะเดี๋ยวแพ็คให้อย่างดีเลยแล้วก็แต่ทำสติกเกอร์เอาเองครับ
คืออะไร อืม
ได้ครับสั่งได้ เพราะว่าเขียงหมูอยู่ไม่ไกลจากบ้านครับไม่ไกลจากร้านมาก แต่พอเดี๋ยวช่วงนี้กำลังยุ่งในเรื่องที่ดินด้วยเนาะ กำลังซื้อที่ถ้าได้อันนี้ปั๊บก็จะทำในบ้านจะทำเป็นครัวแล้วก็ จะทำเป็นครัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ นี่ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับเป็นส้มซี่โครงหมูนะครับ ซี่โครงเส้นๆแต่ทีนี้จะมีกระดูกอ่อนผสมแถมผสมผสานเข้าไปด้วยนะครับ ไม่อยากให้เกิดดราม่านะว่าเอ้า ว่าทำไมไม่ได้ซี่โครงอ่อนนี้นู่นนั่นนี่เนาะครับผม แพ็คละ100ใครสั่ง10แพ็คแถม1แพ็ค <laughs> อันนี้ถ้าแพ็คไปน่าจะได้ประมาณ15แพ็ค20แพ็คไม่เกินนี้หรอกครับ แพ็คหนึ่งก็น่าจะไม่ถึง เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะได้สักครึ่งโลไหมครับผมเดี๋ยวดูปริมาณก่อนครับ เพราะว่าซี่โครงหมูอ่ะมันแพงอยู่แล้วครับมันมาโลละ150ถึง160ถึงจะไปซื้อจากเขียงนะเพราะว่า ซี่โครงหมูมันแพงอยู่แล้วครับ มันเป็นซี่โครงที่เขาไปทำพวก เหมือนต้มจืดเนี่ยครับที่ไม่ใช่น้ำซุปนะครับเป็นต้มจืดกระดูกหมูเนี่ยซี่โครงหมู นี่ครับ
เริ่มแข็งแล้ว
ก่อน นี่เริ่มจับตัวแล้วนะครับ ให้ดูขั้นตอนยาวๆว่าวิธีการ เราใส่ใจในการนวดมากครับผม นี่ครับหมูเนี่ยต้องไปล้างกันนะครับล้างกับเกลือ ลดกลิ่นสาบด้วยเนาะ โอเคครับเดี๋ยวติดตามจนตอนไปอันนี้เนาะไปกรอกใส่ถุงเนาะ ครับ
แล้วมันจะทอดแล้วจะเหนียว
อันนี้ก็หมูแดงนะครับ ผสมเครื่องปรุงเมื่อกี้ไปเรียบร้อยเนาะนี่เหลือแต่มา
เครื่องปรุงหมูแดดเดียวไม่มีอะไรมากค่ะ
เดี๋ยวไม่มีอะไรบ้างอยู่ที่แดดครับแล้วก็ แดดจะแรงไม่แรงครับ แต่ตัวหมูแดดนี้ต้องออเดอร์
ป้าดูเส้น
เส้นยาว เส้นไม่เป็นไรก็ยาวนั่นแหละเดี๋ยวค่อยไปตัดตอนที่เริ่มแห้งละ ตัดให้ตั้งลง
ก็จะนวดไปเรื่อยจนน้ำตาลละลายนะคะ
ตากแดดนะครับในช่วงเช้าตากไปถึงตอนเย็น แล้วก็ แพ็คส่งเลย
ส่วนไส้กรอกใครสั่งก็สั่งได้นะคะ ที่ขออนุญาตพูดอีกรอบหนึ่งว่า
ไส้กรอกนี่
สั่งได้แต่แพ็คแล้วมันจะมีน้ำนะคะ แล้วก็จะเปรี้ยว
ไส้กรอกของคนที่รับได้นะบางคน
ขอคนที่รับได้นะคะ ถ้าใครรับได้ทักไลน์หาจีได้เลยค่ะ
ครับถ้าส่งนี้เราได้เจ้าใหม่ละของแฟลตราคาจะถูกกว่าเยอะครับ
ถูกกว่าเยอะค่ะ
กิโลหนึ่งราคาจะอยู่ที่25 บาทถึง30สมมติถ้าสั่งโลละ150 บาทบวกไปอีก30 บาทก็จะอยู่ประมาณ180 บาทครับผม เพราะว่าเมื่อวานไปคุยกับผู้จัดการของแฟลต
แล้วก็จะมีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ
เอฟเอสเรียบร้อย เงินปลายทางนี่เดี๋ยวไปทำให้ครับถ้าใครไม่สะดวกถ้าอันนี้เนาะ ไปสมัครให้ครับ
เห็นไหมน้ำตาลเริ่มละลายแล้วป้า
นี่ครับ เริ่มเข้าเนื้อแล้วครับ เห็นไหมประมาณนี้ครับ
ทุกอย่างที่ทำเองกับมือเลยนะคะ แล้วก็
ยกเว้นไส้กรอก
ยกเว้นไส้กรอกนะคะ แต่อันนี้ที่อยากให้เพื่อนๆได้ลองชิมดู ว่าที่ทำผ่านไหม
อันนี้ตอนยาวนี่คือเรายังไม่นี่นะครับ
ยังไม่ได้ตัดนะคะเพราะว่าหั่น
ยังไม่ตัดเดี๋ยวเอาไปตากแห้งก่อน เพื่อที่มันจะสะดวกต่อการไปตากแห้ง ตากแห้งเสร็จปั๊บแล้วค่อยตัดเป็นชิ้นให้สวยๆงามเลยจัดเรียงให้ในแพ็กเกจเนาะ
ค่ะ
โอเคครับประมาณนี้ครับ สนใจสั่งเข้ามาก่อนกันก่อนได้ครับ อันนี้ได้มา5กิโลถ้าตากแดดน่าจะเหลือประมาณ3กิโล ถามว่าบางคน
ที่จะ
จะสั่งเป็นกิโลน่าจะไม่ได้ขายเป็นกิโลนะครับเดี๋ยวขายเป็นแพ็คดีกว่าเนาะเพราะถ้าขาย
ตากแค่ 2 ชั่วโมงนะคะ ที่ไม่ได้ตากเยอะค่ะ
เป็นกิโลมันขายให้ พี่ ยากครับผมหมูแดดนี้ราคา น่าจะขายแพ็คละ100แต่อาจจะปริมาณอาจจะไม่เยอะมากเพราะว่าถ้าขายเป็นกิโลอ่ะราคามันต้องทะลุ200 300อยู่แล้วครับเพราะว่ามันมาหมูมาโลละ150ละ ครับผม โลละ150ไหนจะไปตากแดดแล้วน้ำหนักลดลงไปอีกเนาะก็ต้องบวกเพิ่มน่าจะ250ถึง300เลยครับจะไม่อยากจะขายเป็นกิโลเลยขายเป็นแพ็คดีกว่าเนาะ ครับผม
โอเค
โอเคประมาณนี้ครับ
เดี๋ยว เรามาดูไอ้นี่กัน
เดี๋ยวไทม์สดๆเลย ตัวนี้ก็เมื่อกี้หมักไว้สัก แป๊บนึง ก็จะเป็นอันนี้นะเป็นก้อนๆครับเริ่มเป็นก้อนๆเป็นขุยๆขึ้นมาแล้วอันนี้ก็สามารถไปแพ็คได้แล้วครับผม ครับ